Kom igen! Kolla!
บ่ยอมนั่งนะแม่ขยับไปเข้าไปไกลอีกเดี๋ยวมันจะตกไอ้ปั๊บ ขยับเข้าไปใกล้ๆ อากาศดีๆพาเด็กๆพาเด็กหน่อยออกมาปั่นจักรยานเล่นค่ะ คือหน่อยขี้คร้านย่าง ก็เลยเดี๋ยวต้องปั่นจักรยาน มากันในป่านะคะ แม่ปูกะ แพ้เกสรต้นไม้แพ้เปลือกต้นไม้แพ้ฝุ่นละอองของต้นไม้ ของป่าค่ะ แต่กะย่อมมา ตาบวมหมดแล้วค่ะแม่ปูขยี้ตาแต่กินยาแก้แพ้ก่อนออกมานะนี่ มันคัน แต่ลูกก็อยากออกเหลือเกินมันร้อนค่ะในบ้านอากาศมื้อนี้ร้อน นี่แม่ปูหยุดก็ได้พาเด็กน้อยออกมา สูดอากาศ บริสุทธิ์ เด็กๆก็สดชื่นแม่ปูก็สดชื่นอยู่ละค่ะแต่ว่าก็ มันมาแย่ตรงที่ว่าแม่ปูแพ้นี่แหละค่ะแพ้เกสรแพ้ละอองต่างๆ